Open Approach เนี่ยคือ การเรียนที่ให้นักเรียนได้ แสดงออกทางความคิดของแต่ละคนให้มากที่สุด แล้วก็ครูเนี่ยมีหน้าที่ในการ ควบคุมให้ คำตอบสุดท้ายนี้ใกล้เคียงกับความถูกต้องให้มากที่สุดครับผม
ค่ะก็สำหรับการสอนแบบ Open Approach หรือวิธีการแบบเปิดนะคะ ก็จะมีวิธีการสอนแบบ 4 ขั้น ก็ในแต่ละขั้นก็จะมี หลักการที่หลายๆแบบตั้งแต่ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลองสังเกตดูนะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้เป็นการสาธิตของนักศึกษาซึ่ง อาจจะยังเป็นช่วงของการเรียนรู้ ให้ได้ศึกษากันนะคะ ยังไม่ใช่การสอนที่ดีที่สุดนะคะ
ชื่อกิจกรรมว่าความสัมพันธ์ของเราที่เท่ากับเขา จะเป็นยังไงนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยประกอบด้วยด้านอะไรบ้าง
ด้านประกอบมุมฉาก
ด้านประกอบมุมฉากอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ข้างมุมฉาก
ฝั่งนี้ไหม ตรงไหน
ตรงที่ครูไม่ได้ชี้ค่ะ ตรงที่ครูไม่ได้ชี้นั่นแหละค่ะ
ตรงนี้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงไหนอีก
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเรียกว่า
ด้านตรงข้ามมุมฉาก
ด้านมุมฉากนะครับทำไมถึงเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเลย
เพราะมันอยู่ตรงข้ามมุมฉาก
เราจะดูยังไง
มุมฉาก
มุมฉากแล้วตรงข้ามคือตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
ตรงข้ามคือฝั่งนี้นะครับ ลองนักเรียนนับดูว่ามีครบ13ปมหรือเปล่า รูปแรกนี่ครบใช่ไหม13ปมพอมาดูรูปที่2อ่ะ ถ้าคุณนับนะ1นักเรียนนับ แล้วปมที่13อยู่ไหน
อยู่ค่ะใจไม่มืด
ต้องดู ครูได้ยินขอบคุณรันไพดาครับ ครูได้ยินเพื่อนหนึ่งคนบอกว่ามันอยู่ที่จุดเดียวกันเพราะว่าอะไร
เพราะมันวนกลับไปที่จุดเดิม
เพราะว่ามันวนกลับไปที่จุดเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มตรงนี้ แสดงว่าจุดสุดท้ายที่เราต้องมัดคือตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยว ต่อไปนี้นะครับ ครูจะมีคำสั่ง ครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำโดยมีคำสั่งดังนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ย ข้อแรกครูจะให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้วยกระดาษสีนะครับเดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์ บนกระดาษ บนด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากที่ครูกำหนดนะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ย ครูจะให้หา พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของแต่ละรูปนะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ยให้นักเรียนหาความสัมพันธ์ ระหว่าง หาความสัมพันธ์ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บนด้านสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยทั้งสามด้านนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยครูจะให้นักเรียนเขียนเป็นรูปสัญลักษณ์แสดงการแสดงแทนนะครับ เดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำนะครับก่อนอื่นนะครับครูขอให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่ม
โยกโยกมั่งไง เออเหมือนแบบโชง ถึงจะว่าเหยียบสีมันใช่ไหมหมายว่าไม่ สีเหลืองเป็นลักเทลนึงนะ
แต่เป๊ะมากเลยอะ เรารู้สึกว่ามันเป๊ะมาก
เรามาฟังแนวคิดของเพื่อนๆของเราด้วยครับ
ค่ะแนวคิดของกลุ่มเรานะคะแล้วก็ตอนแรกเราก็นับจำนวนของ จำนวนชิ้นแต่ละสีก่อนค่ะเราก็จะพบว่าสีเหลืองเนี่ยน้อยสุดเราก็เลย สีม่วงน้อยที่สุดเราก็เลยเอาสีม่วงเนี่ยมาจัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านที่สั้นที่สุดค่ะแล้วก็รองลงมาก็คือสีเหลืองก็มาจัดด้าน B แล้วก็สีดำจัดด้าน C ค่ะ แล้วก็ ครูบอกว่าให้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมช่องหนึ่งนะคะแทนเป็น1หน่วยเราก็จะได้ว่า ด้าน AB เนี่ย มีพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็น9ค่ะก็คือ3คูณ3เพราะมันมี3 แล้วก็ด้าน BC ก็จะเป็น4คูณ4ก็คือ16ค่ะ แล้วก็ด้าน AC ก็คือ5คูณ5ก็คือ25ค่ะ
แล้ว มีจากที่รูปที่นักเรียนได้สร้างเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรที่กลุ่มพวกเราได้คุยกัน
ที่กลุ่มพวกเราคุยกันนะคะ ก็คือเราก็นับจำนวนชิ้นด้านที่น้อย2อันเนี่ยค่ะ เอามาบวกกันแล้วมันจะได้เท่ากับด้านที่ยาวที่สุดค่ะ
แล้วต่อไป ถ้าครูจะให้นักเรียนสร้างเป็นสมการจะสร้างเป็นรูปสัญลักษณ์เนี่ย กลุ่มของพวกเรามีวิธีการยังไงครับ
ก็คือจากเมื่อกี้นะคะที่เราเอาจำนวนของชิ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
หาพื้นที่มันก็คือด้านนี้ครูแทนเป็น A ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็น A คูณ A แล้วก็มาบวกกับด้าน BC ก็คือด้านมันจะได้เป็น B ก็คือ B คูณ B ค่ะ แล้วก็เท่ากับ C คูณ C ค่ะ
อ่า ก็ จากรูปนะครับ ก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมา3รูป โดยรูปที่1เนี่ยจะมีพื้นที่ 9 ตารางหน่วยก็คือนับจากช่องนั้นคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็รูปที่2จะมีพื้นที่16 หน่วยก็คือมันมีรูปสี่เหลี่ยมเล็กแค่16 รูปก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็รูปใหญ่สุดก็คือมีพื้นที่ 25 หน่วย เพราะว่านับแล้วได้ 25 รูปครับ
เพื่อนใช้วิธีการนับเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็คือ นับช่อง
แล้วก็ความสัมพันธ์ของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง3บน สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือเราพบว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยมันเท่ากับรูปเล็ก2รูปบวกกันครับ
เดี๋ยวก่อนนักเรียนสังเกตถึงอะไรบ้างจากกลุ่มแรกที่นำเสนอเนี่ย นักเรียนกลุ่มแรก ใช้สีม่วงเนี่ยก็คือแทนด้วย รูปที่อยู่ตรงนี้แล้วก็สีเหลืองอ่ะจะติดอยู่ตรงนี้แต่ว่าพอมาดูกลุ่มที่สองนำเสนอเนี่ยกลุ่มของ ชื่อกลุ่มว่าขนมปังทูน่าเนี่ย นักเรียนกลุ่มเนี้ยก็คือ เอา สองรูปนี้ เอาสองสีนี้มารวมกันอยู่ในสีเดียวกันอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ เดี๋ยว ต่อไปคือความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันจะเป็น ที่เราคิดว่ามันเป็นยังไงครับ
ก็ จะได้ว่า สี่เหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยพื้นที่จะเท่ากับ สี่เหลี่ยมรูปเล็กสองรูปบวกกันครับรวมกันจะได้รูปใหญ่
สี่เหลี่ยม รูปใหญ่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมรูปเล็ก บวกกัน แล้ว เราสามารถเขียนสัญลักษณ์แสดงแทนยังไงครับ
จากโจทย์กำหนดว่าให้ความยาว AB ยาว A หน่วย AB ก็คือ ความยาวของด้านสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะครับ ยาว A หน่วย แล้วก็ BC ก็คือรูปขนาดกลาง ยาว B หน่วย แล้วก็ CA เนี่ยก็คือ ความกว้างความยาวด้านของสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือยาว C หน่วย เนื่องจากพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม รูปเล็กก็จะเท่ากับ A คูณด้วย A ครับ A คูณด้วย A แล้วก็ส่วนพื้นที่จัตุรัสรูปกลางก็จะเท่ากับ B คูณด้วย B แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่ก็คือจะเป็น C คูณด้วย C ซึ่ง A คูณ A ก็คือเขียนรูปเลขยกกำลังก็คือจะเป็น A กำลังสองครับแล้วก็บวก B กำลังสองจะเท่ากับ B กำลังสอง
กลุ่มของขนมปัง ทูน่าเนี่ย ใช้ความรู้ที่เราทบทวนมาเมื่อสักครู่นะครับก็คือความรู้เรื่อง
พื้นที่
พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับก็คือด้านคูณด้านหรือด้านกำลังสองเนี่ยมา เขียนสัญลักษณ์แสดงแทนนะครับ ก็คือใช้ จัตุรัสนะครับ โอเคขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มที่สองนะครับ เดี๋ยวต่อไปกลุ่มสุดท้าย ออกมานำเสนอนะครับ
ก็ เราก็เห็นนะครับว่ามันมีสี่เหลี่ยมอยู่3ลูกโอเค แล้วก็ต่อมาเราก็มาดูสี่เหลี่ยมที่เล็กที่สุดก่อนนะครับก็คือด้าน AB นั่นเองสี่เหลี่ยมที่อยู่ในด้าน AB เนาะเรานับจำนวนช่องตรงนี้ก็คือ3ช่องใช่ไหมแล้วก็เราก็ใช้ความรู้เหมือนที่เพื่อนว่าก็คือถ้าว่าทางนี้3ช่องด้วยก็แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่ ความกว้างความยาวเท่ากันมันจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยม
หนึ่งโอเคพอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็สามารถคูณโอเคมันก็ได้9ตารางหน่วย
อะไรโอเค
โอเคคูณไงแล้วก็พอต่อมารูปที่สองก็คือรูปด้านล่างรูปด้านล่างก็คือจะใช้ด้าน CB ใช้ด้าน CB นี่ยาว4หน่วย ยาว4หน่วยแล้วก็มา คูณกันเหมือนเดิม4โอเคเราก็จะได้16ตารางหน่วยแล้วก็รูปสุดท้ายคือรูปนี้ ด้าน AC ได้5ใช่ไหมแสดงว่ามันก็ใช้5คูณ5มันก็กลายเป็น25ตารางหน่วยโอเคต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ ตอนแรกเราก็ให้ไปเป็น3ทางนี้4แล้วก็ทางนี้5ใช่ไหม แล้วก็ ต่อมาเราก็ มาพิจารณาอันนี้พอพิจารณาความยาวแล้วต่อมาเราไปพิจารณาพื้นที่เพราะว่ามาดูพิจารณาพื้นที่ตรงนี้มันได้9ตารางหน่วยตรงนี้16ตรงนี้25เราก็มาเอ๊ะอะไรอย่างนี้มันก็ ทางนี้มัน25นี่ใช่ไหมลองมาบวกกันดูซิมันก็ได้25เท่ากันก็แสดงว่าความสัมพันธ์มันก็คือด้าน AB บวกกับไม่ใช่ด้านสิพื้นที่ทางด้าน AB บวกกับพื้นที่ทางด้าน BC เนี่ยมันจะเท่าพอบวกกันแล้วมันจะเท่ากับพื้นที่ทางด้าน AC โอเคแล้วก็พอสุดท้ายคุณครูบอกว่าให้ อะไรวะ ให้ความยาวของ AB แทนด้วย C เอ้ย แทนด้วยอะไร C B แทนด้วย AB แทนด้วย A BC แทนด้วย B แล้วก็ AC แทนด้วย C เราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่ว่า C กำลังสองบวก B กำลังสองก็ บวกเท่ากับ B กำลังสองบวก A กำลังสองครับ
ครับขอบคุณกลุ่มนี้มากครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ ใช้แต่ละช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือคละกันทุกสีใช่ไหมครับ สีคละกัน สีคละกันหมด แล้วก็ วิธีการหาความสัมพันธ์ของกลุ่มคิงคองเนี่ยก็คือ จะใช้ อะไรนะจะใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้เลยก็คือใช้ เขาแทนด้วย3 4 5เนี่ยก็คือถ้ากำลังสองมันก็จะได้เป็น9 9 16 15 9 16 25นะครับแล้วก็เอา มายกกำลังสองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนครู จะสรุปให้ ครูจะ ให้นักเรียนได้ดูวิธีการ ที่แบบง่ายๆดูแล้วง่ายๆ ก็คือว่าถ้าครูดึง สีของสี่เหลี่ยมสีเหลืองเนี่ย เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วสีดำ ก็เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ สีม่วง แบบนี้เราจะเห็นได้ว่า จากกลุ่มของขนมปังทูน่าเนี่ย พื้นที่ของรูป C เนี่ย มันจะได้จาก พื้นที่ของรูป C อ่ะมันก็คือ สีเหลืองบวกกับสีม่วงใช่ไหมครับ แล้ว สีเหลืองบวกกับสีม่วงมันก็กลายเป็น สีที่ผสมกันแบบนี้ แล้วถ้าเราเอาสีดำจาก กลุ่มหนึ่งเนี่ย เรามาทับกับ สีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยมันจะเท่ากันพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นั่นก็แปลว่า สองอันเนี้ยมันเป็นยังไงกันเอ่ย
เท่ากัน
มันเท่ากัน ดังนั้น ครูก็ สรุป ของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย <coughs> มันจะเท่ากับ ผลรวมของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้าน ประกอบมุมฉากนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติว่า ครูมีรูปสามเหลี่ยม ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับสามเหลี่ยมรูปเดิมนี่แหละ แล้ว ครูมากำหนดใหม่ว่า สมมติว่าคือนี้คือการกำหนดใหม่ ก็คือให้ฝั่งเนี้ย แทนด้วย A ฝั่งเนี้ยแทนด้วย B แล้วก็ฝั่งเนี้ยแทนด้วย C เหมือนเดิมก็คือจากที่นักเรียนได้ทำเนี่ย เราก็จะสรุปเป็นคำพูดนะครับก็คือจาก แต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้สมการที่เหมือนกันเลยคือลักษณะการแสดงแทนที่เหมือนกันเลย แล้วก็จากตรงเนี้ยควรสรุปเป็นคำพูดว่า กำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ ผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง คำว่าพื้นที่กับคำว่ากำลังสอง ต้นคาบเราเรียนได้แล้วว่าคือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มันก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมครับ ดังนั้นครูก็ได้สรุปเป็น ประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ มีใครสงสัยตรงไหนบ้างครับ ถ้าไม่มีครูขอ มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีครูขอ คาบหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนว่าถ้า เอาใหม่นะ
โอเคค่ะครู
อีกทีหนึ่งก็คือ
โอเคค่ะ
ทั้งหมดที่เราเรียนในวันนี้ก็คือเราจะได้ กำลังสอง ของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย เท่ากับผลรวมผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ยังไม่ลืมใช่ไหมครับว่าตรงนี้เรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก เอาใหม่ ด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมนี้อยู่ตรงไหนบ้าง A กับ B แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ C ดังนั้นจากประโยคนี้นะครับจากประโยคนี้ เราจะได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ใช่ไหมครับ จะเท่ากับ ผลบวกของด้านประกอบมุมฉากก็คือ A บวกกับ B แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยคือยกกำลังสองใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวในคาบต่อไปเนี่ยครู จะให้นักเรียน หาพื้นที่โดย มีตัวเลขอื่นๆอีกมาเพิ่มนะครับวันนี้ครับ ขอจบ เพียงเท่านี้ครับผมครับ แต่ละสีเนี่ย ถ้าเรามาดูของแต่ละกลุ่มนำเสนอ กลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองนะ จะจัดให้เป็น สีดำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับสีดำก็คือพื้นที่ของด้าน C แล้วก็ ส่วนของกลุ่มที่สองด้าน C จะเป็นสีที่ผสมกันสองสีใช่ไหมครับ จากตรงนี้ เราจะเห็นว่า มันเท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าพื้นที่เดียวกันพื้นที่สี่เหลี่ยมเดียวกัน พื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมครับ ด้านคูณด้าน พื้นที่สี่เหลี่ยม ของสามเหลี่ยมของ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือรูปนี้ใช่ไหมครับ สองรูปนี้ ซึ่งมันเท่ากันใช่ไหมครับ มันจะเท่ากับ มันเท่ากันเนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าเราสังเกตรูปนี้มันคือสีม่วงกับสีเหลือง ซึ่งรูปนี้ซึ่งกลุ่มนี้จะติดสีม่วงกับสีเหลืองอยู่ตรงนี้ อยู่ที่จุด A กับ B นั่นก็แปลว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากผลรวมของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้านประกอบมุมฉาก2อัน มารวมกันใช่ไหมครับของรูปนี้มารวมกัน แล้วเราก็สามารถเขียน จากความพูดเดิม ตรงว่าเราสามารถเขียนให้มันเป็นคำพูดทางคณิตศาสตร์ ก็คือให้เป็น ก็คือมันเกิดจากใช่ไหมครับ มันเกิดจาก C เนี่ยมันเกิดจาก A บวกกับ B แล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือด้านคูณด้านก็คือด้านกำลังสอง ดังนั้น ด้านกำลังสองกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากมันเกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากสี ด้านประกอบมุมฉากมาบวกกัน เพราะว่าสรุปได้แบบนี้ครับ
ไหนเล่ามาหน่อยสิ ตอนเขียนแผนตอนแรกกับตอนนี้เป็นยังไงต่างกันยังไง คนนี้พิเศษหน่อย
ก็ ดีขึ้นครับเพราะว่า มีอาจารย์ที่คอย แนะนำคอยช่วยแล้วก็มีเพื่อนๆที่คอย support เวลาอย่าง ตรงนี้ขาดอะไรไปแล้วก็ เราต้องเพิ่มอะไรอีกบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
สร้างความมั่นใจได้แค่ไหน
ประมาณ มากกว่าเดิมประมาณ 70-80% ได้ครับ
กับการที่ต้องไปเขียนคนเดียวล่ะ
ก็ตอนที่เขียนคนเดียวเนี่ยมันเป็นแบบ เราจะเขียนในทางความคิดของเราเอง แล้วก็ จะไม่รู้ว่าคนที่เราสื่อสารด้วยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ อะไรประมาณนี้
แล้วพอมาซ้อมแล้วเป็นยังไง
พอมาซ้อมแล้วเราให้ได้เห็นความคิดว่า ตรงเนี้ยมีคนที่คิดแบบอื่นนะมีนักเรียนที่ คิดแตกต่างจากที่เราอยากให้เขารู้อะไรแบบนี้ครับ
เออมีอะไรจะฝากไหมสุดท้ายจาก
ก็ ฝาก ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่คอยช่วยเหลือกันครับ